กรณีชายสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อายุ 62 ปีนะครับก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวณัชนันท์ขิกขำวัย 53 ปี ชาวจังหวัดตรังภายในห้างแห่งหนึ่ง จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ ตอนนี้คนเจ็บ เธอก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรังนะครับ ทางตำรวจสภ.เมืองตรังได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุ 2 ข้อหานะครับ คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส อันนี้คือข้อหาที่ 1 ข้อหาที่2เนี่ยคือขัดขืนเจ้าพนักงาน เพราะว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับไม่ยินยอมเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา และก็ไม่ยอมที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือด้วย ทางตำรวจก็เลยใส่กุญแจมือควบคุมตัวไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดตรังนะครับ ล่าสุดนายวรวุฒิหนูเรือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 บ้านโคกพลาตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังนะครับ บอกกับนักข่าวว่าภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยไปที่ศาลจังหวัดตรัง เพื่อจะไปขอประกันตัวสามีครับ แต่ว่าสามีของเธอเนี่ย ไม่ยอมคุยด้วยเลยนะฮะ และสุดท้ายคือขอจบความสัมพันธ์ เพราะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ ก็มีการทะเลาะกันอยู่แล้วนะฮะสำหรับคู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยแล้วก็แยกทางกันมาเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานะก็บอกว่ารู้สึกงงแล้วก็ตกใจที่สามีเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นได้อย่างไร ส่วนประเด็นที่ว่าสามีชอบทำร้ายทุบตีภรรยานั้นไม่เป็นความจริงนะครับ คือภรรยาของฝรั่งนายนี้เนี่ยบอกว่าอยู่ด้วยกันมากว่า 16 ปี ไม่เคยใช้ความรุนแรงนะฮะ ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับก็เปิดเผยบุคลิกนิสัยชาวสวิตเซอร์แลนด์รายนี้ บอกว่าได้มาเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้นานกว่า 10 ปีแล้วนะครับเป็นคนสันโดษไม่ค่อยยุ่งกับใครสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนนิสัยเนี่ย จะเป็นคนก้าวร้าวหัวร้อนนิดหน่อย แม้กระทั่งต้นไม้ซึ่งอยู่ในที่ดินของเขาจะล้มนะฮะก็มาโทษตนเองซึ่งบ้านอยู่ติดกัน หากมีเรื่องหรือปัญหาอะไรก็พยายามโทษคนอื่น ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปยุ่งหรือว่าอยากจะไปมีเรื่องด้วยนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันนะครับ พอหลังจากรู้ข่าวว่าไปทำร้ายผู้หญิง ก็รู้สึกว่าจากนิสัยที่เคยสัมผัสก็คิดอยู่แล้วว่าสักวันน่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านพยายามที่จะหลบเลี่ยงกับเขามาโดยตลอด แต่ว่าในมุมส่วนตัวเนี่ยการที่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วมาทำแบบนี้อีกเนี่ยถือว่าเป็นความรุนแรงแล้วก็ยังไปทำกับผู้หญิงอีกครับ